ความกล้าหาญที่จะเลือกได้แปลงโฉมและสร้างความร่ำรวยให้กับชีวิตของเธอ เทลมา ดับเบิลยู เป็นแม่ม่ายอายุ 54 ปี ผู้ที่บริหารบริษัทอสังหาริมทรัพย์ที่ประสบความสำเร็จในเมืองซานตาครูซ รัฐแคลิฟอร์เนีย เธอได้มาหาผมด้วยความรู้สึกสับสน ไม่เข้าใจและคับข้องใจ เธอได้บอกผมว่า ฉันอยากจะแต่งงานอีกครั้ง แต่ปัญหาก็คือฉันกำลังคบหากับผู้ชายที่แตกต่างกันสองคน ฉันชอบพวกเขาทั้งสองคน และพวกเขาทั้งสองก็ชอบฉัน พวกเขาได้พูดถึงสิ่งที่บ่งชี้ว่าการแต่งงานก็ได้อยู่ในใจของพวกเขาเช่นกัน แต่ฉันไม่สามารถแต่งงานกับพวกเขาทั้งสองได้ และฉันก็ไม่รู้ว่าจะตัดสินใจอย่างไร และในระหว่างนี้เวลาก็ได้วิ่งผ่านไปอย่างรวดเร็ว ฉันจะทำอย่างไรดี ผมได้ตอบว่าคุณคงเคยได้ยินถึงเรื่องเล่าที่เกี่ยวกับราใช่ไหมครับ มันคือระยะทางตรงกลางระหว่างกองหญ้าแห้งสองกอง และมันก็อดอาหารจนตาย เพราะมันไม่สามารถเลือกเอากองใดกองหนึ่งเพื่อจะกินได้ เธอหัวเราะและพูดว่ามันไม่ค่อยจะตลกเท่าไหร่ นั่นคืออาการที่ฉันรู้สึก ผมพูดว่า คุณพูดว่า คุณไม่รู้ว่าจะตัดสินใจได้อย่างไร นั่นอาจเป็นเพราะว่าคุณกำลังพยายามมากเกินไป ที่จะบังคับจิตสำนึกของคุณให้ทำการเลือก คุณมีความสามารถที่จะเลือกเอาความเฉลียวฉลาดอันไม่มีที่สิ้นสุดภายในตัวคุณ เพื่อที่จะชักจูงและชี้นำทางให้คุณได้ ธรรมชาติของมันคือการแสดงอาการตอบกลับ ถ้าคุณขอร้องอย่างชัดเจนและอย่างมั่นใจ การตอบกลับก็จะมาหาคุณ เธอกังวลใจว่าแล้วฉันจะรู้ได้อย่างไรตอนที่มันเข้ามา ผมได้รับรองกับเธอว่าคุณจะรู้เอง มันจะอยู่ในรูปของสิ่งที่เป็นไปไม่ได้ ที่คุณจะพลาดที่จะได้รับ คืนวันนั้นตอนที่เธอกำลังเข้านอน เทลมาได้พูดกับตัวตนที่สูงกว่าดังต่อไปนี้ พระบิดา ท่านคือผู้ที่มีความชาญฉลาดทั้งหมดที่ได้เปิดเผยให้ฉันเห็นถึงคำตอบ และแสดงให้ฉันเห็นถึงหนทางที่ฉันควรจะไป ฉันขอขอบคุณสำหรับคำตอบที่ถูกต้อง เพราะฉันรู้ว่าท่านได้รับรู้ถึงคำตอบที่มีอยู่เพียงหนึ่งเดียวเท่านั้น ในตอนกลางคืน เธอได้ฝันไปว่า เธอได้จดจำถึงเช้าวันต่อไปได้อย่างแจ่มชัด ชายคนแรกและจากนั้นก็ชายอีกคน ซึ่งเป็นชายที่เธอกำลังพยายามที่จะเลือกได้ปรากฏออกมาต่อหน้าเธอ แต่ละคนได้จับมือของเธอไว้ ในขณะที่เธอได้พูดว่าลาก่อน อย่างเศร้าสร้อยแต่ชัดเจน จากนั้นทุกอย่างก็ถอยห่างออกไป เหมือนกับว่ากำลังอยู่บนสายพานลำเลียงสินค้าที่มองไม่เห็น เป็นเวลาช่วงขณะหนึ่ง ที่เธอได้ยืนอยู่ตามลำพัง บนที่ราบที่ไม่มีอะไรโดดเด่น แล้วทันใดนั้นชายคนที่สามก็ปรากฏขึ้น เธอจำเขาได้ในทันที เขาคือเพื่อนสนิทของสามีที่ตายไปแล้วของเธอ ผู้ที่อาศัยอยู่ในภาคตะวันตกตอนกลางของอเมริกา เธอไม่ได้พบเขามาหลายปีแล้ว แต่พวกเขาก็มักจะเข้ากันได้เป็นอย่างดี ในขณะที่เขาได้ยื่นแขนทั้งสองเข้าหาเธอ ความฝันก็ได้เลือนลางหายไป เธอได้ตื่นขึ้นโดยรู้สึกว่าทั้งอ้างว้างและเต็มไปด้วยความหวังอย่างแปลกประหลาด แล้วในวันนั้นเอง เธอก็ได้รับบัตรอวยพรทางไปรษณีย์จากชายคนนั้น เขาได้เกษียณตัวเองก่อนกำหนดจากงานของเขาที่บริษัทผลิตไฟฟ้า และกำลังคิดไตร่ตรองอย่างหนักถึงการย้ายมายังซานตาครูซ เขากำลังจะมาภายในสัปดาห์นั้น ในแบบของการมาเที่ยวเพื่อสำรวจสถานที่ เขาได้ถามว่าเธอจะสามารถจัดเวลาในตารางเวลาของเธอ เพื่อที่จะทานอาหารเย็นกับเขา และพาเขาไปเดินเที่ยวรอบเมืองได้หรือไม่ เธอได้โทรศัพท์ไปหาเขาในวันเดียวกันนั้น แล้วในอีก2 เดือนถัดมา ผมก็มีความยินดีที่ได้ทำหน้าที่ประกอบพิธีในงานแต่งงานของพวกเขา เทลมาได้มาตามคำสั่งในคัมภีร์ไบเบิลที่ว่า ท่านทั้งหลายจงเลือกเสียในวันนี้ว่าท่านจะปรนนิบัติผู้ใด เช่นเดียวกับเธอ ถ้าคุณหันไปหาความเฉลียวฉลาดอันไม่มีที่สิ้นสุดภายในตัวคุณ และเรียกใช้มัน คุณก็เช่นกันที่จะได้รับความปิติยินดีของการสวดมนต์ที่ได้รับการตอบกลับ คุณสามารถเลือกเอาความมั่นใจ ความร่ำรวย และชีวิตที่เต็มเปี่ยม หลายคนได้กล่าวว่าพวกเขามักจะประสบกับความเจ็บป่วย ความล้มเหลว ความคับข้องใจ และความโดดเดี่ยว ความล้มเหลวทั้งหมดเหล่านี้สามารถถูกลบล้างได้ด้วยการเลือกที่จะเชื่อในการแสดงตัวอยู่ของการบำบัดรักษาอันไม่มีที่สิ้นสุดของพระผู้เป็นหนึ่ง ความรู้สึกและอารมณ์นั้นจะติดตามมากับความคิด เพราะฉะนั้นคุณก็สามารถเลือกที่จะสร้างชีวิตทางอารมณ์อันใหม่ได้ ให้สำนึกว่าความตั้งใจของพระเจ้าสำหรับคุณก็คือความเป็นไปได้แห่งหลักการของชีวิตนั่นเอง ซึ่งจะหาทางที่จะหลั่งไหลผ่านคุณในรูปของความสอดประสาน สุขภาพที่ดี สันติภาพ ความปิติยินดี ความคิดสร้างสรรค์ และความเจริญรุ่งเรืองที่แผ่กว้างออกไป จนเกินกว่าความฝันอันพึงปรารถนาที่สุดของคุณ คุณได้เลือกที่จะเชื่อว่าสิ่งที่จริงแท้สำหรับพระเจ้า ก็คือสิ่งที่จริงแท้สำหรับคุณ เพราะฉะนั้นจากชั่วขณะนี้เป็นต้นไป ปริมาณส่วนใหญ่ทางความคิดของคุณและความรู้สึกคาดหวังในสิ่งดี จะมาจากพระผู้ที่ให้ลมหายใจและสิ่งต่างๆทั้งหมดแก่ชีวิตทั้งมวล จิตใจและหัวใจของคุณจะเปิดกว้างอยู่เสมอ สำหรับการไหลบ่าเข้ามาของความร่ำรวยของพระเจ้าในขณะนี้และอีกชั่วกาลนาน